สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็มาปั่นจักรยานนะคะ มาออกกำลังกายนี่นะคะ จะเป็นแบบธรรมชาติเลยนะคะ เรามาดูถนนด้วย เพราะว่าถนนเขาทำนะคะ คือแทนไปเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะนี่
นั้นบ้านอะไรคะ บ้านป่าใต้
บ้านตาเปียะค่ะ
ตาใต้นี่ตะเปียะอยู่นี่
เออตาเปียะลืมเออลืม
ตะเปียะ
ตาเปียะนะคะ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นโรงเรียนบ้านป่าใต้นะคะ
อ่า
และทางนู้นก็จะเป็นบ้านตะลงนะคะ เป็นบ้านสวนของเรานะคะ
ค่ะ ทางนี้ไปบ้าน
ทางนู้นจะเป็นบ้านห้องทาสนะคะ ที่เราพักอาศัยนะคะ
ค่ะตรงนี้คำถนนยังไม่เสร็จนะคะ
สวยมากเลย
ค่ะถ้าเสร็จน่าจะสวยแล้วก็สะดวกสบาย เดือนนี้อันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ
วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้ามกรา
ค่ะ
ค่ะ มกราสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เด็กหญิงเฟต้านะคะตอนนี้อยู่ป สี่แล้วค่ะ กับจักรยานคู่ใจนะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราจะกลับใช่ไหมคะ
ค่ะจะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าเรามานานแล้ว
อ่าแล้วเรา อ่าเดี๋ยวเราไปค่ะปั่นเก่งมากเลยนะคะตอนนี้อ่า
จะขึ้น
ใช่ค่ะ
ให้คุณแม่อันนี้
ในถ่ายถ่ายคุณแม่ด้วย อะไรนี่นะคะคุณแม่เห็นหน้าคุณแม่ไหมคะ
โอ๊ยเห็นแต่ปาก
นะคะ
นี่นะคะจะเป็นคุณแม่นะคะ
คุณแม่ก็ไปวิ่งค่ะ
นี่นะ แม่ไปวิ่งแล้ว
น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ
ตอนนี้
เจ็ดสิบสาม
หนูหกสิบ
เก้า
เก้า นี่นะคะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราตั้งใจจริงอีกหนึ่งอาทิตย์นี้เราจะลดเท่าไหร่
เราจะลองทำจริงๆนะคะ เพราะว่า
จริงจังจริงจัง
น้ำหนักเยอะไม่ไหว
ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะคะอ่าปั่นได้เลยค่ะ
เยอะมากเลยทุกคน อันนี้ขาไม่ถึงนะคะ ก็เลยต้องทำแบบนี้
ค่ะ
ใส่รองเท้าสกอร์มาวิ่ง
ไปแล้ว ค่ะแล้วถ้าสกอร์นะคะก่อนจะได้นะคะไปหาซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะปีหกสี่ อันนี้คุณแม่ก็จะวิ่งตาม
ก็จะไปกันแล้วนะคะ
โอ้ ตอนนี้เข้าสู่นะคะตอนนี้เขาก็จะปลูกมันสำปะหลังกัน แถวนี้ก็ไม่มีข้าวนะคะ อันนี้คือทางไปบ้าน ห้องทาสค่ะเป็นทางลัดนะคะ บรรยากาศ เราจะเก็บบรรยากาศไว้นะคะ ไปแล้วนะคะคุณเฟต้าไม่รอเลย นี่มันสำปะหลังนะคะของสวนป้าปิก ป้าปิก อันนี้ สวนใครไม่แน่ใจ หลังเก็บเกี่ยวนะคะชาวบ้านก็จะปลูกมันสำปะหลัง อันนี้เป็นช่วงเดือนมกรา กุมภา พอถึงพฤษภาเขาก็จะเก็บเกี่ยวนะคะ แล้วก็เตรียมทำนา เขาเรียกว่ามันสำปะหลังสามเดือนนะคะ ก็จะมีหัวอยู่เหมือนกันขายหัวสดกันนะคะทางนี้ สดตรงโน้น เขียวแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็น ปลูกแล้วนะคะอันนี้เริ่มเขียว อันนี้นาชมพู่นะพี่ชมพู่ เพิ่งปลูกนะคะ จะปลูกหมดเลยค่ะแถบนู้นเห็นไหมคะปลูกไปหมดเลย ตอนนี้ก็คือ สูงแล้วนะคะ จะมีบางอันถ้าสังเกตที่มันไม่เกิด น่าจะเป็นเด็กปลูกนะคะมันสำปะหลัง ถ้าปลูกผิดด้านนะคะมันจะไม่เกิดนะคะทุกคน มันจะสลับ สังเกตเดินไป ถ้าตัวไหนมันกลับ มันจะไม่เกิดนะคะ แล้วก็เหมือน เขาใช้ลำนะคะทางนี้ เป็นลำของมันสำปะหลัง ตัด เสียบ บางทีอ่อนไปก็ไม่เกิด หรือมันแห้งไปก็ไม่เกิดนะคะ บางอันทั้งที่เสียบพร้อมกันนะคะ ก็จะมีทั้งเกิดและไม่เกิด ค่ะตอนนี้รอนะคะเพิ่นรอเพราะอะไรรู้ไหม
กลัววัว
<laughs> จะมีวัวนะคะอยู่ตรงนี้
หรือว่าเขาเอาเข้าคอกแล้ว
ยัง ยังอยู่ค่ะ อ่า ตามมา อันนี้ถือเองนะคะก็เลยอาจจะดูเขย่านิดนึง
เราก็จะตามไปเลย
ดังนั้นเราจะต้องซื้ออุปกรณ์แล้วค่ะต่อไป ใช่ไหมคะ
ใช่
บีบกิ้งด้วยกิ้ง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  ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้จะเป็นสวน ค่ะคุณสามีก็จะปลูกสวนปลูกผัก ก็จะมีมะเขือเทศ นะคะ มะเขือเทศด้วยแล้วก็มีพริก ขยันค่ะผู้ใหญ่นี่ ขยันมากนะคะชายคนนี้ ดูรางรดน้ำ แล้วเพิ่นก็จะเอามาขาย ตรงนี้นะคะทุกคน มันก็จะมาขายตั้งเหมือนขายเลย มะเขือเทศสิบบาท นะคะมีมะเขือ มีถั่ว มีกระเทียมค่ะปลูกเองนะคะ นี่ กระเทียมค่ะ มะเขือเทศ ค่ะก็มาถึงบ้านนะคะ คุณเฟตตามาถึงแล้ว แล้วก็เราจะมากระโดด เฟตต้ากระโดดอะไรคะ ไปไหนแล้ว แล้วก็จะมาโดด เทมโพลีนนะคะ คนละยี่สิบนาที หายไปแล้วคนหนึ่ง เฟตต้า ไปไหนแล้ว
นี่นะคะ แล้วก็กลับมาจากออกกำลังกายแล้วก็จะมา เอ่อกระโดดแทมโพลีนอีกนะคะ นี่นะคะ กระโดดไปเลย เหมือนมันจะพังแล้วนะคะเนี่ย
ทานน้ำหนักเราไม่ไหว ค่ะ เมื่อกี้คุณแม่ก็ไป ยี่สิบ นาทีแล้ว ต่อไปก็เป็นตาคุณเฟต้า เสร็จสิ้นภารกิจของเราเขาก็จะโดนไปอีก ยี่สิบ นาทีนะคะ อ่า คลิปนี้เรา
ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ